โดนนะครับโดนนะครับโอ้โห นี่ครับลงจวบลงจวบเลยนะครับโอ้โห มีตัวนะครับนี่ไอ้กดเหลืองไส้งามๆไส้งามๆนะครับ โอ้โหกินทีละสองทีละสามแล้วครับน้ำมดครับโอ้โห นี่นะครับโอ้โหไซโลมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ตัวเดียวหรอกน้ำมด มาอีกหนึ่งนะครับโอ้ยวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายครับตอนนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวนะครับ
เรียบร้อย
ต้มยำปลากด
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แซ่บๆตอนตีหนึ่งนะครับนี่เชฟโคราช เอา โดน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 โอ้ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันที่ บางแตนนะครับตัวปรากฏ ก็มาถึงเนี่ยค่ำแล้วนะครับน้ำเนี่ยไม่ไหลละเดี๋ยวมาลุ้นแล้วกันว่าวันนี้จะมีตัวโตๆให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับ ขับเรือมาสักพักนะครับเจอ
ตกแทบ ทุกคืนเลยนะ
ลาบชัยภูมินะครับเจ้าถิ่นแถวนี้กำลังทำปลานะครับนี่
เจ้าถิ่นเพิ่งจะได้มาลง
สวัสดีค่ะ <laughs> ไปไหนเราก็เจอกันนะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เจอกันอยู่เรื่อยครับ ตอนนี้น้ำ น่าจะนิ่งๆนะครับรอน้ำไหลขึ้น กะ นี่นะครับมากับพี่ปุ้ยนะครับพี่ปุ้ยมาก่อนเราตามมาทีหลัง
ครับแล้วเราก็งัดปลาโชว์เจ้าถิ่นไปหนึ่งดอกนะครับ
น้อง โอ้ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
<laughs> เอาเสบียงมาส่งแล้ว นี่โอ้โหนี่กับข้าวแน่ๆครับตัวนี้
เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว พี่ตุ๋มทำกับข้าวให้กินครับวันนี้
ขอดูของหน่อยครับ
ไอ้
ดูของหน่อยเร็วโชว์ของหน่อย
เช็คของ
ย่าโอ
นิดหน่อยนิดหน่อย
้ ตายแล้วตายแล้ว
ห่างหายไปนาน ประมาณปีนึง ไม่ได้ตกปลา
ผมยังไม่ได้ตกเลยเดี๋ยวหาที่ตกสักงัดเอาสักตัวสองตัวก่อน
เอาเลยเลาะกำแพง
ตักกับเด็กกันด้วย
ตักอีกแล้วตักอีกแล้วนะ
ถ้าตัวไม่ใหญ่เขาไม่ตอกใหญ่สวิงหรอก
ปลาวัดน่าจะกินดีสุดนะครับ
อยากลองเข้าไปนะแต่กลัว กูเคยแพร่คลิปออกไปแล้วโดนด่า
ไม่มีตัวครับ
เลือดสาดลงไปครับเทลงไปครับเลือดครับ
ไม่มีตัวครับถ้ามีตัวกินแล้วนะครับ หมดนะครับ แสดงว่าเจ้าถิ่นเอาไปกินหมดแล้วนะครับ
ยัง
น่าจะเหมือนกันนี่นะครับ
ไม่ค่อยมีเนาะ วิ่งมา
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
นี่ไงครับ
โดน
มาแล้วครับของดี
ติดอะไรไม่รู้
อะไรล่ะ
มาอยู่
น่าจะตอกขอนไม้นะครับหรือไม่ก็
ยังอยู่ไหม อยู่
แล้ว
อยู่
อะไรครับตอนนี้เอาแล้วมาแล้วครับ
ตัวแรกก็แบบนี้เลย
สับเข้าไปนี่น่าจะเป็นถุงปุ๋ยนะ
โอ้โห
ไม่มาเหรอ
ไม่มา
ต้องลงแล้วแหละ
เฮ้ยไอ้นี่เปล่าวะนั่นดิ
ปลาอยู่น้ำลึก
โอ้ยมันไม่ลึกดอกมันเท่ากัน
มันต้องขยับมานี่เลย
เป็นลึกกันไหน
มันถึงจะลึก เฮ้ยคามือเว้ย
บายบาย
ไม่มีตัวใหญ่ ตึกปึกตึกปึกตึกปึก
เคาะเคาะครับเคาะเคาะมองไหม
ต่อหมอต้องตีกลางวันครับ
ไง
อ้าว อ้าวปลากดหรือปลาอะไรเอ้า
เอาคันนึงก็จะเอาขึ้น
เออเฮ้ยปลากด
คันนึงก็จะลงเอามาแล้วครับตัวแรกครับ
ปลากดตัวแรกนะครับ
เรียนมาแล้วครับ
ก็เรียกปลากดนะนี่
แรกมาแล้ว เอาเถอะนุกใส่เหยื่อโยนไปเถอะ กินนี่กันดิ
เขาเรียกปลากดนะครับ โอ้โห
นี่ถ้าใส่อะไรเนี่ย สาย8 ปอนด์ 10 ปอนด์บอ แต่พอไปโยนอะไรใหญ่ๆมา
อ่ะตัวแรกนะครับเนี่ย <laughs>
ไม่น่าเลย
โอ้ปลากดแถวนี้หน้าตาเป็นแบบนี้
อ๋อ
น้ำแรงๆโยนไปเลยปื๊ด
เดี๋ยวเราจะ
นี่ไงน้ำแรงๆก็โยนลงไปเลย โอ้โห มีแต่ไซส์นี้ละมั้งครับเนี่ย ปลาแม่น้ำใหญ่
เดี๋ยวเราจะไปแปะเขานะครับ
ปลาแม่น้ำใหญ่ ตัวใหญ่มันยังไม่มาตัวใหญ่มันอยู่นู่น
ปักยังอ่ะมันอยู่ยัง
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ยังหนู
อ๋อสักเดี๋ยว อยู่แล้ว อยู่กันไหนล่ะ
ไม่ได้ดิ โอ้โห
โอ้เข้าไป
โดนครับ
มา
โดนโดนโดน มีตัวนะครับ เริ่มขยับไซส์เริ่มขยับไซส์ครับ
ครับ
นี่เริ่มขยับไซส์นะครับ
อีกตัวหนึ่งได้โลนึง
โอ้โหดูตัวสวยด้วยนะนี่ของแท้
ดูตัวครับตัวสวยๆนะครับ
นะครับ
กินคาหูคาตานะ
งูของที่
กี้นี่มันจะกินของผมไปแล้วนะครับมันพอดีเรือไหลนะครับนี่ขออ่างนะครับ
นี่ปักตรงนี้แหละหย่อนลงไปเลยนั่นแหละถูกแล้ว
ตัวใหญ่มาแล้วเว้ย
เฮ้ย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 โอ้ยมาลักปลาผมแล้วครับ
นี่ไงนี่ไง ขโมยปลาครับขโมยปลาครับดูนี่
มาลักปลา ลักปลา
นี่ลุงนุกจับครับ นี่ครับขโมยปลาเขาครับ
มาลักปลาผมแล้ว
สำเร็จครับเราขโมยปลาเขาได้สำเร็จแล้วนะ
โอ้เรือใหญ่มาครับเรือใหญ่มานะครับ
ใหญ่ไซส์ใหญ่เริ่มมานะไซส์สวยมาแล้วนะครับ
เรือใหญ่มานะครับ
นะเราขโมยปลาเขาสำเร็จแล้วนะ เดี๋ยวขยับเรือคน นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหตึงเปี้ย
นั่นบอกแล้วมันอยู่ข้างนอกจริงๆปลากินข้างนอก
ปลากินข้างนอกนะครับ
ปลากินอยู่ข้างนอกครับนี
เชื่อ่ด่ะ
มาอีกแล้ว
ปลาอยู่ข้างนอกครับนี่ใสงามๆใสงามๆโอ้แล้วเราทำอะไรกันอยู่นี่
พอได้สนุกสนานครับ
ทำอะไรอยู่ข้างในนี่
โอ้โอ้โอ้
จมขี้เล่นกันอยู่
ปึ๊บโดนโดนโดน
ปื๊ดปื๊ดมาแล้วครับตัวแรกนะครับ
โดนโดนปรากฏตัวแรกมาแล้วครับโอ้โหน้ำมดน้ำมดครับเอาไปไกลๆผมครับเดี๋ยวมันจะทิ่มหน้าผมครับน้ำมดครับ
หวานจวบอุ้ยใหญ่ด้วย ครับนี่ต้องน้ำอย่างนี้
มาดู ชุดอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็เป็นคัน6ฟุตนะครับแล้วก็สายไนลอกเป็นของ โอดูพัทนะครับเดวิล40 ปอนด์นะครับที่ผมใช้ ตะกั่วสัก40 กรัมนะครับลูกปัดลูกหมุนแล้วก็ สายหน้าเป็นโอดูพัท PE นะครับ PE 3นะครับตัวเบ็ดเบอร์12ครับนี่ เหนียวเหนียวนุ่มๆเลยนะครับ
เออเบ็ดหาย
โดนนะครับโดนนะครับโอ้โห นี่ครับลงจวบลงจวบเลยนะครับโอ้โห มีตัวนะครับนี่ไอ้กดเหลืองไส้งามๆไส้งามๆนะครับ โอ้โหกินทีละสองทีละสามแล้วครับน้ำมดครับโอ้โห นี่นะครับโอ้โห ไซโลมาแล้วนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับนี่ ตัวสวยๆเลยนะครับนี่ โอดูพัท PE นะครับเอ้ย โอดูพัทสาย N นะครับ40 ปอนด์นะครับกระชากลากเลื้อยนะครับ
โอ้โหกลืนลง
กินทีละสองครับ
อุ้ย
ช
หวานจู
วบ ไม่ขึ้นบนแล้วนะครับทีนี้ ลากยาวๆนะครับ กินทีละสองตัวครับน้ำมดครับ
นี่เอาออกมาทั้งกระเพาะเลยครับ
<laughs> เย็ดเค นี่ครับไซโลมาแล้วนะครับหนึ่งวบ กินทีละสองอะครับน้องๆ
สุดยอดครับหมายเด็ดครับ หมายเด็ดมากแต่นี้
ลงดูดิ แล้วตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้
ไม่ถึงไม่ตึกกับตรงนี้
ไม่ถึงบ่ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วโดนนะครับโดนนะครับโอ้โห มีตัวไหมครับน้ำมนต์ครับ
สามตัว
3 ตัวแล้วครับ3หรือ4ครับตัวนี้
สาม
4เลยครับ4ตัวนี้เลยครับ ผม3แล้วครับน้ำมนต์1นะครับ4แล้วนะครับ โอ้ลงกินลงกินนะครับเริ่มหนุกแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
ส่วนเหยื่อตกปลานะครับ มีจำหน่ายที่ร้านเทอร์โบฟิชชิ่งตำบลละหารทรายอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ และก็ร้านกระปุกยาฟิชชิ่งตำบลขอนแดงตำบล นาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับนานาท่านไหนใกล้ที่ไหนก็ ไปลองกันดูได้นะครับ มาดูหมายนี้น่าจะเป็นหมายสุดท้ายตอนค่ำนะครับ เราจะหาของมาให้ชมนะครับถ้ามีแถวนี้ โอ้น้ำลึกจริงเว้ย
ตัวไม่
โอ้ยบืบไปเลยโอ้มีตัวมีตัวครับมีตัวมีตัวครับท่านผู้ชม ดูใครจะโดนก่อนแค่นั้นเองนะครับ
ต่อให้เลยครับ2 คันนะครับ ต่อให้เลยครับ
โอ้มีตัวนะครับ ยังวืบไปเลย
วืบ
นะครับตัวนี้ นั่นแหละค่อยๆงัดมา
โอ้มีไซส์ครับมีไซส์ครับ
นี่ครับไซส์สวยๆ
ไซส์สวยๆนะครับ นอกจากตอดมาหลายหลอด ใจเย็นตื้อรอเยอะเรื่อยๆครับ
ไซส์7ไซส์8แล้วมั้งเย็ดเค โอ้มีไซส์มีไซส์มีไซส์
ครับ โอ้ย
โอ้
โอ้ย
แม่งกลืนแล้วมั้ง ของแท้ครับนี่ก็ของแท้ครับ โอ้โหของแท้ครับโอ้โห นี่ของแท้ครับของแท้
แบบนั้นคือ
ก็เข้าข้างเลย
ข้างอะไรอย่างนี้
ไซส์งามๆครับไซส์งามๆ งานเริ่มมาแล้วครับนู่นครับเมฆดำปืดมาแล้ว <laughs> ยังไงก็อย่าให้มันตกก็แล้วกันนะครับ ขออย่าตกก็แล้วกันนะครับ มันจะลำบากนะครับถ้าฝนตกครับ
ตัวนี้แหละตัวเดียวเลย บิดไปบิดมา
ไม่ใช่ตัวเดียวหรอกนะมด หมาอีกหนึ่งนะครับโอ้ยวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายครับวุ่นวาย นี่ครับไซส์งามๆไซส์งามๆนะครับ สองคันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปั้นเหยื่อไม่เสร็จนะครับ
โอ้ยของใหญ่
ค่อยๆล้างค่อยๆล้าง โอ้ยโดนเหมือนกันเว้ย
ใหญ่จริงๆตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นิ่งไว้นิ่งไว้
ใหญ่เลยแหละพี่โก้
นิ่งไว้
ใหญ่ไหม
พอได้นั่นแหละมา โอ้โหลงกินลงกินนะครับ <laughs>
ไปแล้วครับ
โอ้โหดูนะครับโอ้โห ความวุ่นวายบังเกิดนะครับ
ต้องรีบเอาก่อน แท้ครับของแท้ อือหือ
เหยื่อไม่ค่อยดีหรอกนะครับแต่ว่าผมว่าปลามันเยอะ โอ้โหแข่งกันวัดเลยนะครับ
ตัวนี้มีไซส์อีกแล้ว โอ้โหมีแต่ไซส์งามเลยครับ ตัวนี้ต้องทะลุเป้าครับ
ดำมดเฮ้ยอย่ามาใกล้กันสิโอ นะมาดูหมายนี้นะครับหมายเดียว15ตัวนะครับนี่ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมีสายยูมาตัวหนึ่งนะครับนี่ เราจะเจอแบบนี้สัก2หมายนะครับนอนนะครับนี่ ไม่ผิดหวังนะครับ ปลากินกลางคืนนะครับ เย็นๆนี่เลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวนะครับ
เรียบร้อย
ต้มยำปลากด
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แซ่บๆตอนตี 1นะครับนี่เราเชฟโคราช
ก็นานๆทีมาปะกันนะครับผมประมาณ1 ปีแล้วมั้งครับที่ไม่ได้เจอกัน
ไปทำกับข้าวไปกินด้วยนะครับนี่
นะ ครับผม เดี๋ยวนะครับหาช้อนก่อน เอาแหละเจอเดียวไปลุย
ชิมครับชิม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 
ชิมเบิงชิมเบิงแซ่บบ่แซ่บก็กินด้วยล่ะ
แล้วขอ เขาเช้าเนี่ย
ร้อนครับ <laughs> โอ้แต่สุดยอดนะครับ หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวกินข้าวกันนะครับ
เอาไหมเอาข้าวไหม เนี่ย
เมียพี่
นุก
แสบเทิงแสบเทิง
ใครเป็นไรวะนุก
ผมข้าวคุกปีนะครับ
กินข้าวเช้าก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งหิวข้าว
โกโปรมันซูมได้ไหมครับ มันก็เริ่มแล้วนะฮะ ต้มปลากดเรานะ
อร่อยมาก
ตอนตี 1นะครับ หิวครับอร่อยเพราะหิวครับ
อืม อืม
หวานจริงๆ
ข้าวเช้าของนุกเกอร์นะครับ
อืม
กินแบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่ นะ
เดี๋ยวงวดหน้าต้อง ลวกจิ้ม ที่ป่าสัก
อืม
ได้เลยครับป่าสัก
ป่าสักนะครับ น้ำลงลวกจิ้มป่าสักเลยนะครับ โอเคตามนั้น
เดี๋ยวเจอกันที่ป่าสักครับคลิปต่อไป คลิปนี้ก็อาจจะพักไปอีกหลายเดือน ปวดเอวปวดหลัง
ก็บอกพึ่งหวาก็มึงได้พักมึงเด็กมึงได้พัก
นะ ตอนเช้าตัวแรกนะครับน่าจะเห็นแบบลางๆ นี่ก็ ตี 5:30นะครับ หมายนี้โดนเลยนะครับ ใส่เกือบโล กิน2ตัวเลยนะครับตะกี้ โอ้ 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 แข็งแรงแข็งแรงนะครับนี่ น่าจะเห็นนะครับ ชูวับ เต็มบังเต็มบังนะครับนี่ ปลาก็ ถือว่า หาตัวยากนะครับบางหมายจะกินมันก็ กินเลยนะครับแต่แม่น้ำมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ หาตัวยากนะครับหาหมายยากไม่ได้หาตัวยากนะครับ ก็มีหมายละตัวเล็กๆไซส์ใหญ่ไม่ค่อยเจอนะครับ ก็มีไซส์โลอยู่ประมาณ2ตัวนะครับเมื่อคืน ก็ถือว่ากินพอได้นะครับ แต่ที่ กินดีที่สุดนะครับกินจัด ยุงนะครับ สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมว คือยุงเลยนะครับ ใครไม่เคยเจอเนี่ยมาลองดูได้นะครับ รับประกันว่ากินแบบ สุดจัดประหลัดบอก ทั้งจุด ทั้งทานะครับ เอาไม่อยู่ นอนก็นอนไม่ได้นะครับ โดนอีกแล้วนะครับโอ้โหติดไอ้สัส ออกไหมโอ้โหไม่ออก ข้างนู้นก็กินนะครับ โอ้ออกแล้วครับออกนี่นะครับกินคู่เลยนะครับกินคู่เลยนะครับโอ้ ใส่สวยๆนะครับ2ตัว น่าจะเห็นนะครับโอเค อู้ ว้าว นี่นะครับ ปลามันอาจจะกินกลางวันก็ได้นะครับที่นี่ โอ้โหมาอีก1 1 1 1นะครับ นี่ ถ้ามีหมายมันก็จะกินประมาณนี้นะครับ สำคัญมันหาหมายยากนะครับ โอ้ย ลอกออกปิดเลยนะครับโอ้โหเรียบร้อย
มันออกมานี่เฉยเลยวะ
เอา
ปึ๊บ
โดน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 โอ้
สวยครับ
ใสสวยนะครับใสสวยนะครับนี่
กดเหลือง
กดเหลืองไซงามๆนะครับไซงามๆ วุ่นวายอย่างเงี้ยครับ ตกสองคันก็แบบนี้แหละ
ก็แก่เลย
ว้า แม่ หล่อๆเลยนะครับนี่ มันกินหลายทีแล้วตัวเนี้ย โอ้เช้าเห็นด้วยตัวนี้ แม่ เฮ้ย อย่าพึ่งนะ <laughs> เราเก็บตัวนี้ก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยยังอย่าพึ่ง ทางนู้นกระโดดนะครับทางนู้นกระโดดนะครับ โอ้โห โอ้โหปลาแก ไอ้แก
ข้าวอย่างเดียวครับ
ทางนู้นเล่นปลาทอดอย่างเดียวนะครับนู้น
ทอดอย่างเดียวครับ ทอด
นี่ก็อีกหนึ่งตัวนะครับนี่ กินหลายทีแล้วนะครับ ปุ๊บวับปุ๊บวับนี่เป็นผลงานตะกี้นะครับนี่ มีตัวใหญ่ๆ2ตัวนะครับแล้วก็เล็กๆเดี๋ยวมาดูผลงานเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนะครับ ชวบ อึ๊บ นี่นะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ น้ำขวดน้ำไป ก็ถือว่าได้เยอะแล้วแหละ ถ้านับตัวเนี่ยก็ไม่แพ้ใครนะ <laughs> แต่มีไซโลแค่2ตัวนะครับ ยังไงก็เป็นรุ่นหาใหญ่ๆกันต่อนะครับเพราะว่าปลากินกลางวันนะครับน้ำลงน้ำลงนะครับไป ว่าจะหลอกเด็กให้มันไปไกลๆสักหน่อยมันไม่ไป เราก็ต้องเป็นคนไปนะครับ เดี๋ยวพอปลากินไก่มันก็ตามไปอีก ขอน้ำมานะมาละหนึ่งตัว สลัดทิ้งไปตัวเล็ก
ไม่ออก
ตัวมันเล็ก เราเอาแต่ตัวใหญ่ๆ มาดูหมายนี้นะครับ โยนเข้าไปไม่ได้คืนหรอก ตื้นนะ ตื้นก็โอเคเลย
เข้าตอกหม้อแล้ว
เรียบร้อย ดึงก็ดึงกระชากตึกเลย โอ้ย โดนครับนี่ นี่
ผ่านหมดยวงเลย เย้ มีตัวด้วยนี่ ไม่ติดแล้วนะ
ฮะ
มาไม่กลัวขึ้นมา โอ้ย
นี่นะครับปลากดตะหม้อนะครับ เหลือตัวเล็กนะครับตัวใหญ่ก็ปล่อยไปแล้ว มาดูตอนนี้อีกตอนหนึ่งนะครับจะมีตัวหรือเปล่า โอ้โห บ้า
ติดต่อเปี้ย
โดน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 
อัดอย่างเดียวครับไม่สนใจอะไรแล้วครับ
โอ้โหไอ้กดไอ้กด
อัดให้ตาย อัดให้ตาย
ไอ้กด
เฮ้ย
หลุดจ้อย
โอ้อัดให้ตาย
เก๋
อัดอย่างเดียวอย่าไปนี่มัน แม่เล่นไม่ได้พวกนี้แม่งบิดก็ต่อ น่ะเห็นมีปลาเวียไปชั่วโป้ยเก๋
บ้าก็บอกให้ตีแบบนี้ เนี่ยลอดตะลิ่งเนี่ย
ปลาอยู่นี่อัดอย่างเดียว
นี่ไงให้มันติดดิ หมาครับ ให้มันติดดิครับ โอทูพัท เดวิล40 ปอนด์นะครับ เอ๊ ซิ่งงามซิ่งงามไปครับทุกคนเราเก็บของกลับบ้านกันดีกว่านะครับสำหรับทริปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับที่แบบ ฝันแบบฟุกๆมาแบบงงๆนะครับ ไม่คิดว่ามันจะ ได้ตัว ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าหมายมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แต่ พอเข้าไปเนี่ยก็พอมีตัวอยู่นะครับสำหรับทริปนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทริปหน้าเจอกันที่ไหนยังไงรอรับชมนะครับ เดี๋ยวไปชมผลงานปลารวมของเรากันนะครับ ผลงานปลารวมของเรานะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทะลุทะลุนะครับ